เจริญสุขสวัสดีท่านผู้ติดตามรับชม และรับฟังรายการธรรมะทางช่อง YouTube อีสานธรรมแห่งนี้ทุกคนทุกท่าน เช่นเคยวันนี้มีนิทานธรรมชาดก เรื่องหนึ่งจะได้นำมาพูดคุยให้ท่านทั้งหลายได้ติดตามรับชมและรับฟังร่วมกัน ชื่อเรื่องว่าตักกชาดก ลักษณะของหญิง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในเมืองพาราณสีมีฤาษีอยู่ตนหนึ่งสร้างอาสมอยู่ริมฝั่งแม่น้ำคงคา มีลูกสาวของเศรษฐีตระกูลหนึ่งชื่อทุสธากุมารี เป็นหญิงดุร้ายหยาบช้า มักด่ามักทุบตีพวกทาสคนรับใช้อยู่เสมอ วันหนึ่งลูกสาวของเศรษฐีและบริวารพากันไปเล่นน้ำในแม่น้ำคงคาจนตะวันตกดิน ขณะนั้นได้มีลมฝนตั้งเค้าขึ้น ผู้คนก็พากันวิ่งหนีกลับบ้านหมด เหลือก็แต่ลูกสาวเศรษฐีและผู้รับใช้เท่านั้น พวกทาสที่รับใช้ลูกสาวของเศรษฐีก็รับใช้ด้วยความชิงชังในตัวลูกสาวของเศรษฐีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงพากันปล่อยให้นางอยู่คนเดียว แล้วหนีกลับบ้านไปหมด พอถึงบ้านเศรษฐีถามหาลูกสาวก็ตอบว่า นางมาก่อนพวกตนแล้วไม่รู้ว่านางไปไหน พวกญาติญาติก็พากันออกติดตามค้นหาก็ไม่พบไม่เจอเลย ฝ่ายลูกสาวเศรษฐีถูกลมฝนพัดลอยไปตามน้ำ ร้องไห้เสียงดังไปทางอาสมของฤาษี ฤาษีได้ยินเสียงคนร้องไห้จึงออกไปช่วยนางขึ้นมาจากน้ำ จากนั้นก็ให้ผิงไฟ หาผลไม้มาให้กิน แล้วก็ถามถึงสาเหตุที่ตกน้ำ นางจึงเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟัง เนื่องจากมีอาสมอยู่หลังเดียวฤาษีจึงให้นางพักในอาสม ส่วนตนเองก็ออกไปอยู่กลางแจ้ง เวลาผ่านไปสองสามวัน ฤาษีจึงบอกให้นางกลับบ้าน ฝ่ายลูกสาวเศรษฐีกลับคิดที่จะทำร้ายเศรษฐี คือทำลายศีลของเศรษฐีให้เสียศีล และพากลับไปบ้านด้วย จึงไม่ยอมกลับบ้าน ตั้งแต่วันนั้นมานางจึงแสดงมายาหญิงยั่วยวนจนฤาษีเสียศีลเสื่อมจากฌาน ในอีกสองวันต่อมา ดาบสได้ชวนเธออยู่ป่า นางไม่ยอมจะไปอยู่ในหมู่บ้านจึงชวนกันไปอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ทำการค้าขายเลี้ยงชีพ เพราะดาบสขายเปรียง เปรียงก็หมายถึงน้ำมันชนิดหนึ่งเพื่อเลี้ยงชีพ ชาวบ้านจึงเรียกเขาว่าตักกะบัณฑิต วันหนึ่งมีโจรป่ากลุ่มหนึ่งลงจากเขามาปล้นหมู่บ้าน ก็ได้จับเอาตัวลูกสาวเศรษฐีขึ้นเขาไปด้วย หัวหน้าโจรพอใจในตัวนางจึงแต่งนางเป็นภรรยา ฝ่ายตักกะบัณฑิตด้วยความรักในภรรยาจึงคอยนางอยู่ที่บ้าน หวังว่าวันหนึ่งโจรจะปล่อยนางลงมา ส่วนลูกสาวเศรษฐีมีความสุขอยู่กับโจร ก็กลัวว่าตักกะบัณฑิตจะมานำนางกลับไป จึงวางแผนฆ่าเขาเสีย ด้วยการส่งคนไปบอกตักกะบัณฑิตให้ขึ้นมารับนางกลับบ้าน ในขณะที่พวกโจรไม่อยู่บ้าน พอตักกะบัณฑิตมารับนาง ก็เหนี่ยวรั้งเอาไว้ ให้ถึงกลางคืนแล้วค่อยหนีไปด้วยกัน จึงให้ตักกะบัณฑิตขึ้นไปซ่อนตัวอยู่ในยุ้งข้าว พอตกเย็นหัวหน้าโจรกลับมาถึงบ้านด้วยอาการเมา นางจึงบอกเขาว่าพี่พี่ศัตรูของพี่แอบซ่อนตัวอยู่ในยุ้งข้าวนี้เอง หัวหน้าโจรจึงถือเอาดาบเดินไปที่ยุ้งข้าว ชกตักกะบัณฑิตล้มลง เตะและต่อยจนหนำใจ ส่วนตักกะบัณฑิตขณะที่ถูกเตะถูกต่อยก็ได้แต่พูดขึ้นมาว่า ขี้โกรธ อกตัญญู ชอบส่อเสียดประทุษร้ายมิตร พูดแต่อย่างนี้อย่างเดียวเท่านั้น ไม่ได้พูดอย่างอื่น โจรจับเขามัดไว้แล้วกินข้าวเย็นเสร็จก็เข้านอน พอตื่นเช้าขึ้นมาส่างเมาก็เริ่มเตะและต่อย จากนั้นก็โบยตักกะบัณฑิตอีก ตักกะบัณฑิตก็เพียงแต่กล่าวสี่คำนั้น โจรแปลกใจจึงถามว่า ท่านพูดอะไรไม่เห็นพูดอย่างอื่นเลย ตักกะบัณฑิตจึงเล่าเรื่องราวต่างๆให้โจรฟัง โจรจึงคิดว่านางคนนี้ชั่วร้ายนัก ชายคนนี้มีคุณธรรม นางยังคิดจะฆ่าเสียอีก ถึงตัวเราวันหนึ่งนางก็ต้องฆ่าเป็นแน่ จากนั้นจึงตัดสินใจฆ่านาง ด้วยการเดินไปปลุกลูกสาวเศรษฐีให้มาจับมือตักกะบัณฑิตเอาไว้ ชักดาบออกทำทีว่าจะฟันตักกะบัณฑิต แต่กลับฟันนางตายคาที่ ส่วนโจรและตักกะบัณฑิตตัดสินใจบวชเป็นฤาษีต่อไป พระพุทธองค์ได้ตรัสเล่าอดีตนิทานแล้วจึงตรัสพระคาถาว่า ธรรมดาหญิงมีนิสัยมักโกรธ อกตัญญูมักพูดส่อเสียดชอบทำลายมิตร ภิกษุเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เถิดจักไม่เสื่อมจากสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน แม้กระทั่งภรรยาของตัวเอง ธรรมะ สวัสดี